รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยอภิษก์นะครับพบกันในรายการรุ่นเกา่าเล่าเกร็ดตอนที่45นะครับตำนานสยองพิธีฝังเสาหลักเมืองโบราณ ก่อนจะเข้าเรื่องของเรานะฮะอย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์นะครับผมผมมีช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะชื่อว่าหอยอภิษัก o f f i ิ i ชแล้วก็ Fan Page หอยอภิศัก Fanspace นอกจากนั้นคุณผู้ชมยังสามารถที่จะติดตามรับฟังนะครับพอดแคสต์เวอร์ชันของรุ่นเก่าเล่าเกรดได้ทุกๆ a p แอปพลิเคชันที่ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถฟังพอดแคสต์ได้โดยเฉพาะในจู k กสนะฮะทีมงานจู k กส์น่ารักมากๆได้กรุณาทํากราฟิกให้เป็นพิเศษด้วยขอขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับขอบพระคุณง,งามๆครับผมเอาละฮะย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมทํางานประจําเป็นนักเขียน นะฮะที่นิตยสาร FHM นะครับผมอยู่ที่นั่นกับเกือบ8ปีนะฮะซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการทำฟีเจอร์หรือว่าบทความหลักของแต่ละฉบับนะฮะรวมถึงบทความแล้วก็บทสัมภาษณ์อื่นๆด้วยนะครับนิตยสาร FHM เนี่ยถ้าท่านจะจำกันได้ไม่ใช่ว่าจะมีแต่รูปสาวๆสวยๆนะครับแต่เนื้อหาข้างในเนี่ยสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเนื้อหามีคุณภาพสุดๆจริงๆนะครับ ในนิตยสาร FHM ฉบับที่75นะฮะเดือนกรกฎาคม2,009นะฮะผมมีโอกาสได้เข้าสัมภาษณ์อาจารย์เผ่าทองทองเจอือเพื่อลงประกอบบทความใหญ่ของฉบับดังกล่าวนะครับในชื่อเรื่องว่า b e l i e f Faith or Superstition นะครับซึ่งอาจารย์เผ่าทองก็ได้กรุณาให้ความรู้เรามากมายเหลือเกินในหัวข้อความเชื่อครั้งโบราณการซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องของพระสยามเทวาธิราช ซึ่งอาจารย์บอกว่าเป็นท่านเป็นเสมือนกับผีบ้านผีเรือนนะฮะที่คอยปกปักรักษาประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะฮะเรื่องของพระพิคเนตเรื่องของศิวลึงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการก่อกําเนิดสัพพชีวิตแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ทั้งปวงนะครับและความรู้ที่สําคัญมากๆที่อาจารย์เผ่าทองทองเจือได้กรุณาเล่าให้เราฟังและได้ออกเผยแพร่ในนิตยสาร FSM ฉบับที่75กรกฎาคม2009นะครับซึ่งผมได้หยิบมาเล่าต่อเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาธา ให้กับทุกท่านใน EP 45นี้ก็คือเรื่องตำนานพิธีฝังเสาหลักเมืองโบราณหรือว่าพิธีตั้งเสาหลักเมืองโบราณนะครับสำหรับเนื้อหาและภาพประกอบบางส่วนผมนำมาจากนิตยสาร f h m ฉบับที่75เดือนกรกฎาคมปี2009นะฮะซึ่งต้องขอขอบพระคุณบริษัทสยามสปอร์ตดิจิทัลมีเดียจำกัดนะครับในเครือของบริษัทสยามสปอร์ตซนดิเคจํากัดมหาชนและก็ FHM Thailand เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาอนุญาตให้ผมนำออกมาเผยแพร่ในครั้งนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาละฮะถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกตำนานอินจันมั่นคงหลายท่านน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานพิธีตั้งเสาหลักเมืองของบ้านเมืองในสมัยโบราณทั้งในบ้านเราทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายในแถบ อุสาคเนแห่งนี้นะฮะได้ยินกันมาหลายเวอร์ชั่นแต่ว่าเรื่องที่เราคงจะได้ยินกันบ่อยที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องที่ว่าเวลาจะมีการตั้งเสาหลักเมืองเนี่ยเขาก็จะมีคนออกไปตระเวนเรียกชื่อคนตามหมู่บ้านอันได้แก่ชื่ออินจันมั่นแล้วก็คงนะครับพอเรียกปุ๊บใครขานตอบก็จะโดนจับตัวมาลงหลุมนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เสาหลักเมืองเนี่ยสูงทั้งต้นเนี่ยนะฮะหล่นมาทับท้องจนแตกตายกลายเป็นวิญญ,ญาณเฝ้าเสา หลักเมืองไปชั่วการนะครับอันนี้คือตำนานอินจันมั่นคงที่พวกเราน่าจะได้ยินกันมาบ่อยที่สุดนะฮะในตอนที่ผมสัมภาษณ์อาจารย์เผ่าทองเนี่ยผมถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับจริงหรือเปล่าฮะที่เขาจะจับคนที่ชื่ออินจันมั่นคงไปลงหลุมอาจารย์เผ่าทองตอบมาดังนี้นะฮะอาจารย์บอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปเพราะว่าถ้าไม่งั้นใครจะไปตั้งชื่อลูกหลานว่าอินจันมั่นคงเล่า ใช่ไหมฮะผมก็คิดแล้วก็เออจริงด้วยครับอาจารย์ครับนะฮะอาจารย์บอกว่าคนที่เขาจะเลือกมาลงหลุมเนี่ยเขาจะคัดจากการผูกมงคลละนามหัวข้อต่อไปวิธีผูกมงคลละนาม อาจารย์เผ่าทองเล่านะครับว่าเวลาจะตั้งเสาหลักเมืองเขาก็จะมีการนำดวงคือพระชะตาของพระมหากษัตริย์เนี่ยเช่นวันพระราชสมภพวันเดือนปีอะไรตกฟาก,ฟากเท่าไรโน่นนี่นั่นนะฮะอีกหลายหลักนะครับเอามาคำนวณร่วมกับดวงเมืองก่อนเป็นขั้นต้นนะฮะผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะได้เป็นตัวอักษรต่างๆที่เป็นอักษรมงคลแล้วจากนั้นก็ค่อยเอาตัวอักษรเหล่านี้มาประกอบเข้ากันเป็นคำนะครับอันนี้ผมจะสมมุติให้ ให้ดูเฉยๆนะฮะสมมุตินะครับสมมุติว่าอักษรมงคลคือ,ออ่างอ,อ่างสามารถที่จะผสมได้เป็นชื่อต่างๆมากมายนะฮะถ้าคนโบราณก็อาจจะเป็นชื่อพยางค์เดียวนะครับยกตัวอ,อย่างเช่นสมมุตินะฮะอิมเอฟอวมอาบอ,ออนอินออดอ่างอ้ออบ อ,อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่สมมุติว่าสมมตินะฮะบังเอิญบังเอิญมอมากับนอนหนูมันเป็นตัวอ,อักษรการกินีดังนั้นอิมอวมอินอันนี้ก็ตกไปนะฮะสามคนก็ตกไปเหลือผู้เข้ารอบคือเอิบอบอ,ออนออดอ่างอ้อแล้วก็อบนะครับชื่อเหล่านี้ ถือว่าเป็นมงคนลนามสำหรับการตั้งเสาหลักเมืองในครั้งนี้นะครับจากนั้นท่านก็จะให้คนออกไปตีค้องร้องเปล่าทั่วพระนครหรือว่าอาจจะเป็นการตะเวนเรียกชื่อต่างๆนะครับทั่วพระนครเลยสมมุติว่าได้ตัวมาครบเลยนะฮะทั้งเอิบทั้งอาบออนออดอ,อ,อ่างอ้ออบเนี่ยได้มาครบเลยแต่ขั้นตอนการคัดเลือกมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับอาจารย์เผาทองเล่าว,ว่าเขาจะต้องดูคุณสมบัติอื่นๆด้วยเช่น บนเรือนร่างเนี่ยต้องไม่มีไฟฟฝ้าราคีไม่มีขีมแรงวันไม่มีรอยสกักไม่มีปานไม่มีแผลเป็นนะฮะถ้าใครมีลักษณะต้องห้ามเหล่านี้ก็ต้องโดนคัดออกไปนะฮะคือตกไปยังไม่พอครับเพราะนอกจากนั้นคนที่จะผ่านการคัดเลือกต้องมีลิ้นยาวนะฮะมีตาโตผมดกดำอ้าปากกว้างและโน่นนี่นั่นซึ่งเหล่านี้เป็นลักษณะมงคลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมีคุณสมบัติ ครบถ้วนตามที่เขาต้องการเนี่ยมันจะหายากมากๆหายากสุดๆคือไม่ใช่ว่าจะผ่านเข้ารอบกันได้ง่ายๆนะครับทีนี้สมมุติว่าในบรรดาที่คนที่มีมงคลนามเนี่ยแล้วก็มีลักษณะอันเป็นมงคลครบถ้วนทุกข้อเนี่ยเหลืออยู่คนเดียวคือตาออดสมมุติว่าเป็นตาออดนะครับเขาก็จะเอาตัวตาออดเนี่ยเข้าไปในวังเอาไปเลี้ยงดูให้อิม่มหนำสำราญรอจนเวลาที่กำหนด ก็จะพาตัวไปในพิธีครับหัวข้อต่อไปขั้นตอนสำคัญในพิธีตั้งเสาหลักเมือง อาจารย์เผ่าทองเล่าว่าในบริเวณพิธีเขาก็จะมีการขุดหลุมลึกแล้วก็แขวนเสาหลักเมืองก็คือซุงทั้งต้นเนี่ยไว้พร้อมแล้วนะฮะการทําพิธีก็จะทํากันที่ปากหลุมนั่นเลยนะครับก็จะมีการสั่งเสียว่าตะออดต่อไปเนี้ยตาออดจะต้องอยู่เฝ้าเสานะแกจะต้องคอยปกปักรักษาดูแลบ้านเมืองให้จงดีถ้าจะมีภัยอันตรายใดๆไ,ไม่ว่าจะเป็นอริราชศัตรูหรือว่ามีคนคิดกบฏจะเข้ามาทําร้ายบ้านเมืองเนี่ยก็ขอให้มาบอกกล่าวกันล่วงหน้าก่อนด้วยจะได้เตรียมตัวทัน นะครับจากนั้นเขาก็จะโยนตัวตะออดลงไปในหลุมก็ให้อยู่ในท่านอนหงายนะครับพอได้เลิกปุ๊บก็จะตัดเชือกที่แขวนเสาหลักเมืองไว้ฉับเดียวนะครับเสาก็จะหล่นลงมากระแทกท้องจนตะออดท้องแตกตายกลายเป็นผีเฝ้าเสาไปชั่วการทั้งหมดนี้ เป็นตำนานการตั้งเสาหลักเมืองที่อาจารย์เผ่าทองทองเจือได้กรุณาให้ความรู้ไว้ในบทความที่เผยแพร่ในนิตยสาร FHM ฉบับที่75เดือนกรกฎาคม2009นะครับผมยยังไม่พอฮะทีนี้มาถึงข้อต่อไปวันวลิตพูดถึงการฝังหญิงมีคันทั้งเป็นนอกจากการฝังคนทั้งเป็นในพิธีตั้งเสาหลักเมืองของบ้านเมืองในสมัยโบราณ ผมไปเจอหลักฐานแบบที่เป็นลายลักษณ์อักษรชิ้นหนึ่งเข้าโดยบังเอิญน,นะฮะซึ่งยืนยันว่าเขามีการฝังคนทั้งเป็นในพิธีตั้งเสาพระราชวังหรือเสาประตูเมืองเสาสำคัญสำคัญในเมืองด้วยนะครับ ต้องเท้าความก่อนว่าวันวลิตหรือว่าฟานฟลิดเนี่ยเขาเขียนเล่าถึงเรื่องนี้ไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อว่าการพรรณนาเรื่องราชอาณาจาักรสยามหรือว่า description of the kingdom of siam ในปีพุทธศักราช2179และแปลเป็นไทยโดยกรมศิลปากรน,นะครับซึ่งถูกรวบรวมไว้ในหนังสือชื่อว่ารวมบันทึกประวัติศาสตร์อยุธยาของฟานฟลีทวงเล็บว่าวันวิตนะครับใครอยากอ่านเล่มนี้กรมศิลป์เขามีให้อ่านฟรีในเว็บไซต์ระบบคลังข้อมูลดิจิทัลทางมรดกศิลปวัฒนธรรมด i g i t a l c e n t e r fine arts go t h ซึ่งผมได้แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปในเวอร์ชัน YouTube เรียบร้อยแล้ว ท่านคลิกปุ๊บท่านก็ไปอ่านได้เลยนะครับผมท้าความเรื่องวันวนลิตอีกหน่อยนะฮะวันวนลิตเนี่ยเป็นชาวฮอลันดาเข้ามารับตําแหน่งหัวหน้าสถานีการค้าของฮอลันดาหรือว่า VOC ในกรุงศรีอยุธยาในแผ่นดินของพระเจ้าปราสาททองนะครับเขาเล่าเขียนเล่าเรื่องอยุธยาไว้ในหนังสือหลายเล่มนะครับ แล้วก็มีหลักฐานนะฮะที่พบว่าในแผ่นดินของพระเจ้าปราสาททองเนี่ยเขาได้มีการขยับขยายพระราชวังแล้วก็ประตูสําคัญสําคัญจริงๆด้วยนะครับอันนี้มีหลักฐานยืนยันแน่นอนนะครับว่าเกิดขึ้นจริงๆผมยกบางช่วงบางตอนจากหนังสือ description of the kingdom of siam ที่วันวล,ลิตเขียนไว้มาให้ท่านได้ดูกันแบบ จะจะเลยนะฮะผมขออนุญ,ญาตอ่านให้ฟังนะครับก็จะอยู่ที่หน้า26 27และ28นะครับดังนี้ถ้าสร้างพระราชวังหอสูงหรือที่ประทับต้องสร้างเพื่อพระองค์ตายเสาแต่ละต้นซึ่งปักลงไปในพื้นดินต้องโยนหญิงมีคันคนหนึ่งลงไปและยิ่งกว่านั้นหญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดี ด้วยเหตุนี้จึงมักมีเรื่องเศร้าโศกใหญ่หลวงในกรุงศรีอยุธยาเสมอๆในระหว่างเวลาที่สร้างหรือซ่อมพระราชวังเนื่องด้วยสิ่งก่อสร้างในสยามอยู่สูงเหนือพื้นดินขึ้นมามากและตั้งอยู่บนเสาไม้ฉะนั้นผู้หญิงจำนวนมากจึงต้องประสบเคระาะห์กรรมดังกล่าวถึงแม้ว่าการบรรยายนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องนิยายแต่การกระทำเช่นนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆประชาชนผู้ซึ่งถือผีถือหลางเชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วจะกลับเป็นผีปีศาจที่ดุร้ายไม่เพียงคอยปกป้องเสาซึ่งตนถูกโยนลงมาข้างใต้แต่ยังช่วยให้ทั้งบ้านพ้นจากโชคร้ายพระเจ้าแผ่นดินมักสั่งให้พวกท่าสองถึงสคนไปจับผู้หญิงทุกคนซึ่งกำลังมีคันมา โดยไม่ต้องคํำนึงถึงอะไรแต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนถูกเอาตัวออกมาจากบ้านเว้นเสียแต่ว่าจะไม่อาจหาหญิงมีคันตามท้องถนนได้แล้วพวกผู้หญิงมีคันเหล่านี้จะถูกนำไปเข้าเฝ้าพระราชินีพระราชินีทรงดูแลปฏิบัติกับหญิงเหล่านี้เหมือนอย่างเช่นเป็นคนในตระกูลสูงเมื่อพวกหญิงเหล่านั้นอยู่ที่นั่นได้สองสามวันแล้ว พวกเธอจะถูกขอโทษสำหรับการบรรยายที่ป่าเถื่อนโยนลงไปในหลุมให้หงายท้องขึ้นแล้วเอาเสาปักทิ่มลงไปในท้องมีประตูทางเข้า17ประตูรวมทั้งประตูเสาหรือประตูหัวใจอันเป็นทางเข้าไปในพระราชวางังพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันทรงเปลี่ยนประตูทั้งหมดและเนื่องจากประตูเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นประตูวัดวาอารามประตูบ้านหรือประตูวังแม้ว่าประตูเหล่านี้จะน่าเกลียดหรือไม่สลักสำคัญอันใดถือเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยามพระเจ้าแผ่นดินทรงสั่งให้โยนหญิงมีคันสองคนลงใต้เสาแต่ละเสาจำเป็นต้องใช้หญิงมีคันถึง68คนสำหรับประตู17ประตูนี้ด้วยเหตุนี้ หญิงจำนวนหนึ่งจึงถูกนำตัวเข้ามาในวังแต่หลังจากนั้นสองวันมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นคือหญิงห้าคนซึ่งถูกจับตัวมาได้คลอดบุตรขณะถูกนำตัวเข้ามาในพระราชวังเหตุนี้จึงทำให้เกิดความเศร้าสลดใจอย่างใหญ่หลวงขึ้นในพระมหาราชวังและเชื่อว่าเป็นความมหัศจรรย์ออกยาจักรี ซึ่งขณะนั้นมีบรรดาศักดิ์เป็นออกยาสุขโขทยและเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอย่างยิ่งได้กล้ากราบบังคมทูลพระเจ้าแผ่นดินว่าเป็นที่ปรากฏว่าพระเป็นเจ้าสูงสุดทรงไม่เห็นด้วยกับการโยนหญิงลงไปตายเสาประตูแต่ละเสาแต่เพื่อขับไล่ผีร้ายซึ่งตามความคิดของคนไทยคิดว่าผีร้ายเป็นเจ้าของประตูเหล่านี้ออกยาจักรี จึงแนะให้พระเจ้าแผ่นดินทําพิธีเฉพาะประตูเสาเท่านั้นพระเจ้าแผ่นดินทรงตกลงตามนั้นและมีพระราชบัญชาให้กักตัวหญิงมีคันสี่คนไว้เท่านั้นส่วนหญิงคนอื่นๆพวกซึ่งคลอดบุตรออกมาแล้วกับพวกที่ยังไม่ได้คลอดได้ถูกโกนผมหมดและถูกฟันบนศรีรษะสองครั้งและพวกเขาได้รับการบอกเล่าว่าพระเจ้า ได้ประทานชีวิตของพวกเขาไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแผ่นดินและพวกเขาควรจะต้องตายแต่ด้วยพระเมตตากรุณาของพระเจ้าแผ่นดินซึ่งมีมากกว่าพระเจ้าเสียอีกพวกเธอทั้งหมดจึงสามารถกลับไปบ้านเรือนของตนเองได้ยกเว้นหญิงสี่คนซึ่งกล่าวมาแล้วที่ถูกโยนลงไปตายเสาประตูเสา จะเห็นได้นะครับว่าสิ่งที่วันวลิตเล่าไว้ในหนังสือการพรรณนาเรื่องราชอาณาจักรสยามหรือว่า description of the kingdom of siam ซึ่งแปลโดยกรมศิลปนนั้นแม้เขาจะเล่าเรื่องการตั้งเสาพระราชวังและเสาประตูเมืองสำคัญสคัญในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแต่ก็มีความคล้ายกับตำนานการตั้งเสาหลักเมืองในสมัยโบราณที่อาจารย์เผ่าทองทองเจอเล่าไว้เป็นอย่างมากนะครับมันมีความต่างกันนิดนึงตรงที่การ ตั้งเสาหลักเมืองที่อาจารย์เผ่าทองเล่าไว้เนี่ยผู้ที่จะโดนโยนลงหลุมก็จะต้องเป็นผู้ที่มีมงคลนามและก็มีลักษณะอันเป็นมงคลตามตำราโบราณแต่ว่าการฝังเสาพระราชวังและเสาประตูที่วันวลิตเล่าไว้เนี่ยเขาใช้หญิงมีคันแทนนะครับคุณผู้ชมครับอย่างไรก็ดีเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นในสมัยโบราณผ่านมานานหลายร้อยปีแล้วนะครับ และปัจจุบันพิธีแบบนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ว่าเรานำมาเสนอเพื่อเป็นข้อมูลความรู้เป็นการศึกษาให้ทุกท่านเก็บไว้เป็นต้นทุนในกระเป๋าความรู้กันนะครับผมหัวข้อต่อไปเสาหลักเมืองกรุงเทพไม่มีการฝังคนทั้งเป็นย้อนกลับไปในนิตยสาร f h m ฉบับที่75ผมได้ถามอาจารย์เผ่าทองทองเจียวว่า เสาหลักเมืองของกรุงเทพมหานครเราเนี่ยยังมีพิธีฝังคนทั้งเป็นเหมือนสมัยโบราณอยู่หรือเปล่าอาจารย์เผ่าทองยืนยันว่าไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วอาจารย์เผ่าทองเล่าว่าในตอนตั้งเสาหลักเมืองกรุงเทพเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงเห็นว่าการจับคนโยนลงหลุมทั้งเป็นเนี่ยเป็นการทารุณแล้วก็เป็นการก่อบาปที่ไม่ควรจะกระทำกันอีกต่อไปนะครับจึงรับสั่งให้นําดิน จาก4ทิศนะครับมาปั้นเป็นรูปคนคือแทนที่จะเอาคนเป็นๆลงไปในหลุมเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นการปั้นดินแทนนะฮะปั้นแล้วก็ใส่ลงไปในหลุมของเสาหลักเมืองเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนผู้คนทั้ง4ทิศที่จะคอยปกป้องดูแลบ้านเมืองนั่นเองนะครับผมนั่นจึงทําให้เสาหลักเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์ของเราไม่มีการสังเวยชีวิตมนุษย์แต่อย่างใดนะครับท้ายนี้มีเกร็ดความรู้แถมให้นิดนึง ใครที่เคยไปไหว้เสาหลักเมืองของกรุงเทพที่อยู่ติดกับกระทรวงกลาโหมจะเห็นว่ามีเสาหลักเมืองอยู่2หลักนะครับผมโดยเสาหนึ่งเนี่ยเป็นเสาเดิมที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1เมื่อวันที่21เมษายนพุทธศักราช2325เวลา6นาฬิก54นาทีนะครับ ส่วนอีกเสาหนึ่งเนี่ยตั้งขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เมื่อพุทธศักราช2,395โดยสั่งให้ทําพิธีถอนเสาเดิมออกแล้วก็ผูกดวงเมืองใหม่บรรจุไว้ที่ยอดเสาหลักเมืองใหม่ที่มีความสูงกว่า5เมตรนะครับผมและนั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมที่สาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยจึงมีเสาหลักเมือง สเสาเอาละครับและนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของรุ่นเก่าเล่าเกรดใน EP ที่45นะครับเอกสารอ้างอิงมี2ชิ้นครับอันแรกก็คือบทความ Believe f a i t h or Superstition จากนิตยสาร FHM ฉบับที่75เดือนกรกฎาคมปี2009โดยบริษัท Inspire Entertainment จำกัดนะครับผมชิ้นที่2 รวมบันทึกประวัติศาสตร์อยุธยาของฟานฟลิดหรือว่าวันวลิตในระบบคลังข้อมูลดิจิทัลทางมรดกศิละปะวัฒนธรรมกรมศิละปากรน,นะครับผมโอเคเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ